สวัสดีครับ ถ้าตอนนี้ใช้ OBS อยู่ แล้วอยากจะเปลี่ยนกรอบภาพของ Webcam ให้มีลักษณะเป็นอย่างอื่นนอกจากกรอบสี่เหลี่ยม คลิปนี้มีคำตอบครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมได้มีการเปลี่ยนกรอบภาพของ Webcam ให้เป็นรูปวงกลม ซึ่งวิธีการเปลี่ยนลักษณะของกรอบภาพให้กับ Webcam ที่จะได้สาธิตต่อไปนี้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับซอสอย่างอื่นได้ด้วย เช่น วิดีโอ ภาพนิ่ง หรือแม้แต่ Display Capture ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน วิธีการทำจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกจะเป็นการเตรียมภาพกราฟิก หลังจากนั้นเราจะนำภาพกราฟิกที่ได้เตรียมไว้ มากำหนดเป็น frame ให้กับซอสที่เป็น Webcam อีกครั้งหนึ่งครับ งั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ก็คือการสร้างกราฟิกสำหรับนำไปทำเป็นกรอบภาพ โดยผมจะใช้ Canva ในการทำนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Canva เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ลง detail ในส่วนของ Canva มากนะครับ จะสาธิตให้ดูพอเป็น guideline อันดับแรกก็จะไปที่ดีไซน์ครับ แล้วก็จะเลือกไปที่รายการกำหนดเอง Canva ก็จะถามนะครับว่าเราจะกำหนดความกว้างและความยาวของผลงานเป็นขนาดเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เราจะกำหนดขนาดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ผมจะกำหนดไปที่ 800 คูณ 800 พิกเซลนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่สร้างดีไซน์ใหม่ จากนั้นก็จะเป็นการเลือกรูปแบบของ frame ที่เราต้องการ ซึ่ง Canva เองก็มีรูปแบบของ frame ให้เราเลือกใช้งานค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็จะไปที่องค์ประกอบครับ จากนั้นก็ดูในส่วนของรูปทรงนะครับ ผมจะคลิกไปที่ทั้งหมด เราก็จะเห็นรูปร่างรูปทรงที่ทาง Canva เขามีให้เราเลือกใช้ ซึ่งผมจะขอใช้เป็นรูปร่างที่เป็นลักษณะโค้งๆตัวนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยม เห็นในงานออกแบบหลายงานกันเลยทีเดียวนะครับ ประตูหน้าต่างเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับที่รูปร่างที่ต้องการ Canva ก็จะใส่รูปร่างนี้ลงไปในพื้นที่ออกแบบนะครับ จากนั้นก็ปรับขนาดตามความต้องการนะครับ โดยเหลือพื้นที่บริเวณรอบๆไว้พอประมาณครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้วัตถุนี้อยู่กึ่งกลาง โดยการใช้เครื่องมือจัดกึ่งกลางในแนวแกนนอนนะครับ แล้วก็จัดกึ่งกลางในแนวแกนตั้ง ขั้นตอนต่อไปจะค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะต้องกำหนดให้พื้นหลังของตัวชิ้นงานเป็นสีดำสำหรับใน Canva นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่บริเวณพื้นหลังตรงบริเวณใด ๆ ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่ถาดสีครับ แล้วก็เลือกเป็นสีดำแล้วก็ในส่วนที่เป็น frame ภาพนะครับ จะต้องกำหนดเป็นสีขาวก็เช่นเดียวกัน คลิกไปที่ frame ที่เราได้วาดไว้ จากนั้นก็เลือกสีขาวจากถาดสีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีกราฟิกต้นฉบับสำหรับนำไปทำเป็นกรอบภาพให้กับซอสที่อยู่ใน OBS เป็นที่เรียบร้อย ก็จะนำออกครับโดยการไปที่ปุ่มแชร์ แล้วก็เลือกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงดาวน์โหลดเราจะคลิกไปที่ลูกศรชี้ไปทางขวา จากนั้น Canva จะให้เราเลือกนะครับว่าจะ Export แฟ้มข้อมูลออกไปเป็นรูปแบบแฟ้มข้อมูลแบบใดนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับเราจะเลือกเป็น PNG หรือว่า PNG แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดครับกำหนดชื่อไฟล์แล้วก็ตำแหน่งในการเซฟข้อมูลตามความต้องการนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมก็จะตั้งชื่อให้กับไฟล์ว่า Windows แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ประเภทของแฟ้มข้อมูลหรือ Save as Type เป็น PNG Image นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Save ได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็มีไฟล์ภาพแบบ PNG หรือว่า PNG สำหรับนำไปกำหนดเป็นกรอบภาพให้กับ Source Webcam ในโปรแกรม OBS เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไปดูที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บแฟ้มข้อมูลไว้ ก็จะพบไฟล์ที่ได้สร้างเอาไว้นะครับ ซึ่งในส่วนของผมตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ลักษณะ แต่ว่าตอนนี้จะเลือกใช้เป็นแบบ Windows นะครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ครับ คือการกำหนดให้ไฟล์ภาพที่เราได้เตรียมไว้ไปเป็นกรอบภาพให้กับซอสที่อยู่ในโปรแกรม OBS นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ OBS ผมบังซอสที่เป็น Webcam อยู่นะครับ เดี๋ยวขอย้ายตำแหน่งนิดหน่อยครับ จะได้ไม่บังนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะทำการลบซอสที่เป็น Webcam นะครับ ก็จะคลิกไปที่ซอส Webcam แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม remove select source ยืนยันนิดนึงนะครับ แล้วก็จะ transition ใหม่ ตอนนี้ Webcam ก็จะไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเพิ่มซอส Webcam กลับเข้ามาใหม่นะครับ เพื่อการสาธิต ก็จะคลิกไปที่ปุ่ม add source แล้วก็เลือกไปที่ Video Capture Device ที่กรอบโต้ตอบ Create Select Source ก็ตรงนี้เลือกเป็น Create New แล้วก็จะตั้งชื่อ Source เป็น Webcam คลิกโอเคครับ ตอนนี้โปรแกรมก็จะถามเรานะครับว่า Source ที่เป็น Webcam คืออุปกรณ์ตัวใดสำหรับผมก็จะเลือกตามนี้นะครับ คลิกโอเค ตอนนี้ก็จะเห็นว่า Source ที่เป็น Webcam ถูกใส่กลับเข้ามาในซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มต้นทำ frame ภาพกันนะครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมาก เริ่มต้นจากการคลิกเลือกไปที่ Source Webcam จากนั้นคลิกเมาส์ขวาครับ เลือกไปที่รายการฟิลเตอร์ ที่หน้าต่างฟิลเตอร์คลิกไปที่เครื่องหมายบวกที่อยู่ในกลุ่มของ Effect Filter นะครับ ก็คือเครื่องหมายบวกตัวนี้ หลังจากนั้นเลือกรายการเป็น Image Mask Blend หลังจากนั้นเขาจะให้เราตั้งชื่อให้กับฟิลเตอร์ ซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งได้ตามความต้องการครับ หรือจะใช้ชื่อนี้เลยก็ได้สำหรับเคสนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น ตามนี้นะครับ จากนั้นกดโอเค ในหน้าจอถัดมาครับ ตรวจสอบในส่วนของรายการ Type ดูให้แน่ใจนะครับว่ารายการถูกเลือกเป็น Alpha Mask Control Channel ซึ่งปกติเขาก็จะเลือกเป็นรายการนี้ให้อยู่แล้วนะครับ Path ครับก็คือตำแหน่งของภาพที่เราได้เตรียมไว้สำหรับทำเป็นกรอบภาพนั่นเอง เราก็จะทำการกำหนดโดยการกดไปที่ปุ่ม Browse ครับ จากนั้นก็ชี้ไปยัง path ที่เราได้เตรียมไฟล์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า Windows จากนั้นก็คลิก Open ครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่ากรอบภาพหรือว่า frame ภาพของ Source ที่เป็น Webcam มีลักษณะเปลี่ยนไปตามลักษณะของภาพกราฟิกที่เราได้เตรียมไว้ ถ้าลงมาดูอีกนิดนึงนะครับ ในหัวข้อ Color เราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นสีขาว ซึ่งอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมตอนที่เราเตรียมภาพกราฟิก เราถึงต้องระบายสีพื้นของภาพกราฟิก ที่เราเตรียมไว้เป็นกรอบภาพให้เป็นสีขาวนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เราสามารถกดปุ่ม close ได้เลย ผลงานที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนลักษณะกรอบภาพให้กับ Webcam หรือ Source ที่อยู่ในโปรแกรม OBS ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชม ไว้พบกันในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ